เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนเคยรถเสียบนถนนบ้างไหมครับถ้าใครเคยประสบกับเรื่องนี้มาจะต,ต้องเครียดและกังวลไม่มากก็น้อยและครับยิ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นในเวลากลางคืนด้วยก็จะมีความกลัวในเรื่องต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ว่าจะกลัวมิจฉาชีพหรือแม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็นก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับแต่บางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเครื่องยนต์ที่เราใช้อยู่ก็ต้องมีการสึกหรอครับหรือหมดสภาพ บางครั้งเกิดเหตุสุวิสัยอย่างรั่วอย่างแตกหรือน้ำมันหมดได้ใช่ไหมครับเรื่องนี้คุณต้นได้เล่าให้เราฟังว่าเขาเจอมากับตัวเองครับเมื่อ20ปีที่แล้วเขาทำงานเกี่ยวกับประกันชีวิตซึ่งจะต้องใช้รถยนต์เป็นพาหนะในการเดินทางเป็นประจําเขาจะต้องไปติดต่อง,งานกับลูกค้าและบางครั้งจะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหลายจังหวัดมีวันหนึ่งครับคุณต้นเขาขับรถไปคนเดียว ด้วยรถกระบะส่วนตัวเพื่อที่จะไปจังหวัดน่านเพราะจะไปพบลูกค้าที่ทําประกันชีวิตไว้กับเขาคุณต้นเดินทางออกจากกรุงเทพตอนเย็นเย็นเริ่มจะเข้าจังหวัดน่านแล้วแต่ตอนนั้นก็ดึกพอสมควรยังไม่ถึงจุดหมายที่ต้องการจะไปพบลูกค้าถนนช่วงนั้นดูจะเปี่ยวมีแต่ป่าสองข้างทางครับไม่มีบ้านคนเลยและเป็นช่วงที่มีระยะทางไกลพอสมควรขณะที่คุณต้นกำลังขับรถอยู่นั้น รถก็มีอาการเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นคุณต้นจึงหาที่จอดที่ปลอดภัยและดูที่ไม่น่ากลัวครับถ้าบริเวณนั้นมีแสงไฟข้างทางยิ่งดีเพื่อจะได้มองเห็นเครื่องยนต์คุณต้นเห็นข้างทางมีต้นไม้ใหญ่และมีแสงสว่างอยู่เขาจึงเข้าไปจอดเพื่อที่จะเช็ครถขณะที่เขากำลังเช็ครถอยู่นั้นเขาได้เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมีหญิงสาวขับได้แซงรถเขาขึ้นไปครับ เธอได้หันกลับมามองคุณต้นแล้วยิ้มเธอดูสวยมากผิวขาวผมยาวสยายสะดุดตาคุณต้นมากหลังจากที่คุณต้นเช็ครถเสร็จเขาได้ขับมาเรื่อยๆสักพักคุณต้นได้ขับแซงรถมอเตอร์ไซค์ของหญิงสาวคนนั้นคุณต้นแซงมาไกลจนลับตาเขารู้สึกว่าเครื่องยนต์เริ่มมีปัญหาอีกแล้วอาการเดิมคือเร่งเครื่องไม่ขึ้นเขาจึงหาที่จอดข้างทาง แต่ช่วงนั้นไม่มีแสงไฟจากข้างถนนเลยมืดมีเพียงแสงไฟของรถหลังจากที่เขาจอดได้สักพักแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์พุ่งตรงมาหาคุณต้นที่คุณต้นจอดรถอยู่มอเตอร์ไซค์คันนั้นเข้ามาจอดห่างจากคุณต้นราวสิบเมตรคุณต้นรู้สึกใจคอไม่ดีคิดว่าใครจะมาป้นหรือมาจี้ก็ไม่รู้คุณต้นพยายามเพ่งมองดูลักษณะเหมือนเป็นร่างของผู้หญิงคุณต้นเริ่มใจชื้นขึ้น และคิดว่าคงไม่มีอันตรายหลังจากนั้นเธอเดินมาใกล้ๆตัวคุณต้นคุณต้นจึงเห็นชัดว่าเป็นผู้หญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซคันนั้นเองเธอได้ถามคุณต้นว่ารถเป็นอะไรคะคุณต้นบอกเธอว่ารถเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นครับแต่ตอนนี้แก้ไขเสร็จแล้วหญิงสาวได้บอกคุณต้นว่าที่เธอเดินมาหาจะบอกว่าเธอไม่กล้าขับรถมอเตอร์ไซค์ต่อเพื่อที่จะผ่านเขาลูกข้างหน้า เปี่ยวและดูน่ากลัวมากเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วเธอจึงถามว่าขอขึ้นรถไปด้วยได้ไหมคะตอนนั้นคุณต้นเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวก็น่าเห็นใจและคงไม่มีอันตรายคุณต้นจึงตกลงและเขาจึงทําการยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะระหว่างที่ขับรถมาทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันคุณต้นรู้สึกว่าเธอเป็นคนอัธยาศัยดีเธอชื่อคุณดาวเธอบอกว่าเธอกําลังจะกลับบ้าน แต่ว่ามันมืดมากเธอจึงไม่กล้าขับต่อเธอบอกว่าเธอดีใจมากที่คุณต้นให้นั่งรถมาด้วยและเมื่อมาถึงบ้านเธอแล้วคุณต้นก็ได้ยกรถของเธอลงก่อนกลับเธอก็ได้ขอบคุณคุณต้นมากและได้ให้ขนมข้าวต้มมัดที่เธอบอกว่าเธอเป็นคนทําเองคุณต้นรู้สึกประทับใจมากในความมีน้ําใจของเธอหลังจากกลับมาถึงบ้านคุณต้นจึงทําการแกะขนมของเธอกิน แต่คุณต้นรู้สึกแปลกๆครับขนมที่เธอให้มาทาไมมันเสียเร็วเหลือเกินแถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าๆและสับๆอีกคุณต้นกินไม่ได้จึงเอาไปทิ้งตกกลางคืนคุณต้นได้ฝันเห็นถึงเธอครับเขาฝันในลักษณะว่าเธอไม่ได้เป็นมิตรเหมือนในตอนแรกเห็นใบหน้าของเธอแล้วซีดมากตาเมอยอยและเธอยังพูดได้น้ำเสียงเย็นยเยือกว่า ขอบคุณนะที่มาส่งเธอแต่บ้านนั้นไม่ใช่บ้านของเธอนะเธอบอกว่าเธอจะขออยู่กับคุณต้นด้วยทำให้คุณต้นสะดุ้งตื่นและขนลุกไปทั้งตัวเขามาคิดทบทวนว่าเธอเป็นใครทำไมมาเข้าฝันในลักษณะนี้คุณต้นเริ่มสงสัยในตัวคุณดาววันต่อมาคุณต้นตัดสินใจไปที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้งเขาไปจอดบริเวณที่ส่งเธอในคืนนั้นและเข้าไปถามชาวบ้าน ว่าบ้านคุณดาวอยู่หลังไหนแต่ปรากฏว่าไม่มีใครรู้จักคุณดาวเลยตอนนั้นเองหญิงชาลาคนหนึ่งได้เล่าให้คุณต้นฟังว่าคุณดาวเธอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถูกรถยนต์ชนกระเด็นเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อนตรงจุดที่คุณต้นเจอเธอตรงนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่ที่คุณดาวกระเด็นตกรถและหัวไปกระแทกกับต้นไม้เสียชีวิตคุณต้นฟังถึงกับช็อก เพราะคุณต้นคิดว่าจากที่เขาฝันและคําพูดของหญิงชราทําให้คุณต้นมั่นใจว่าคุณดาวไม่ใช่คนแน่เขาจึงรีบขับรถออกจากหมู่บ้านนั้นทันทีระหว่างที่คุณต้นได้ขับรถออกมานั้นเขาได้มองเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนนใส่ชุดสีฟ้าผมยาวสยายเหมือนกับคุณดาวไม่มีผิดแต่ครั้งนั้นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ดวงตาแดงก่ําครับจ้องมาที่คุณต้นอย่างอาฆาตคุณต้นตกใจสุดขีดรีดเหยียดคันเร่งจนมิดขับหนีมาอย่างรวดเร็วเขาไม่กล้าที่จะหันหลังกลับไปมองหลังจากที่คุณต้นกลับมาแล้วเขาพยายามลืมเรื่องราวทั้งหมดแต่ดูเหมือนว่าคุณดาวจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆครับและเหมือนเธอจะตามมาที่บ้านคุณต้นด้วยเพราะว่าคุณต้นมีความรู้สึกภายในบ้านเปลี่ยนไป คุณต้นมักจะเห็นเงาของผู้หญิงปรากฏอยู่ตามมุมต่างๆและยืนจ้องมองจากมุมมืดของบ้านแต่คุณต้นก็ปลอบใจตัวเองว่าเขาตาฝาดไปหรือเปล่าและมีอยู่คืนหนึ่งขณะที่คุณต้นกำลังนอนหลับอยู่เหมือนมีใครมานั่งทับตัวขเขาเห็นคุณดาวนั่งอยู่ข้างเตียงครับใบหน้าของเธอซีดขาวมากดวงตาเม่อยลอยแต่ริมฝีปากมีรอยยิ้มและพูดออกมาว่าขอบคุณนะที่พาเธอกลับมาบ้าน เธอพูดด้วยน้ำเสียงแหบผ้าคุณต้นตกใจจนแทบเสียสติครับเขาพยายามดิ้นรลนแต่ก็ขยับตัวไม่ได้เหมือนโดนผีอำและตอนนั้นเธอได้โน้มตัวเข้ามาใกล้ๆและกระซิบข้างหูแล้วพูดว่าต่อไปนี้ฉันจะอยู่กับคุณตลอดไปลมหายใจของเธอประท่าใบหน้าของคุณต้นครับทําให้รู้สึกหนาวสถานด้วยความกลัวตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับคุณต้นได้เปลี่ยนไปมาก เขาไม่เป็นตัวองตัวเองมักจะพูดคนเดียวหัวเราะและสลับกับร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุครับชาวบ้านต่างลือกันว่าเขาถูกผีเข้าพ่อแม่ของคุณต้นต้องพาเขาไปรักษาทางศสยศาสตร์ครับพาไปหาหมอผีท่านหนึ่งชื่ออาจารย์เข้มอาจารย์เข้มได้ฟังเรื่องราวของคุณต้นแล้วรู้สึกเครียดมากเพราะว่าอาจารย์บอกว่าวิญ,ญญาณของคุณดาวเธอมีความอาฆาตแค้นคุณต้นอย่างมากเพราะว่าคุณต้น ไม่ยอมให้เธออยู่ด้วยแต่เธอต้องการอยู่กับคุณต้นตลอดไปการที่จะกำจัดเธอได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอาจารย์เข้มจึงเตรียมทำพิธีกรรมหลังจากนั้นอาจารย์ได้จุดธูปเทียนและบริกรรมคาถาเพื่อเรียกวิญ,ญญาณของคุณดาวออกมาบรรยากาศภายในห้องเย็นละเยือกครับสักพักปรากฏว่าวิญ,ญญาณคุณดาวได้มาเข้าร่างของเด็กสาวคนหนึ่ง ที่มาดูอาจารย์ทําพิธีกรรมครับวิญญาณนั้นพูดออกมาเสียงดังว่าแกจะทําอะไรฉันดวงตาของเด็กสาวนั้นแดงกล่ามากครับจ้องมองมาที่อาจารย์เข้มด้วยความโกรธแค้นอาจารย์เข้มบอกว่า mm hmm. เจ้าเป็นวิญญาณเล่ร่อนไม่ควรที่จะมายึดติดอยู่กับโลกมนุษย์ mm hmm. เจ้าจงไปสู่สุคติเสียอาจารย์เข้มได้กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นครับแต่คุณดาวได้ตอบกลับมาว่าฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะอยู่กับคนที่ฉันรัก mm hmm. และเธอได้พุ่งตัวเข้ามาหาอาจารย์อาจารย์จึงได้ใช้สายสินฟาดไปที่ล่างของเด็กสาวที่คุณดาวสิงอยู่เสียงกรีดร้องดังอย่างโหยหวนครับร่างของเธอสั่นและกระเด็นไปไกลจากตัวอาจารย์ดูลักษณะเธอโกรธแค้นมากขึ้นและมีเสียงคำรามอีกว่าแกจะต้องตายแล้วพุ่งตัวไปหาอาจารย์อีกทำให้เกิดการต่อสู้กันหลังจากนั้นอาจารย์ได้ใช้คาถา และอุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมมาเพื่อสู้กับคุณดาวครับแต่เธอมีพลังมากเธอยังไม่ยอมแพ้ในที่อาจารย์เข้มได้ใช้ไม้ตายโดยใช้พักขันอาคมกดเข้าไปที่ล่างของเด็กสาวเสียงกรีดร้อนดังสนั่นขึ้นอีกครั้งครับอาจารย์เข้มหันไปมองคุณต้นที่นั่งตัวสั่นอยู่และบอกกับคุณต้นว่าวิญญาณของนางได้ถูกกำจัดแล้วเจ้าปลอดภัยแล้วละคุณต้น ทำให้เขารู้สึกโล่งใจและได้ขอบคุณอาจารย์เข้มเป็นอย่างมากหลังจากนั้นต่อมาคุณต้นได้ใช้เวลาเป็นปีกว่าที่จะกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมเลือนเหตุการณ์นั้นไปได้เลย